คลิปนี้จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดที่ 3 นะคะในหน้า 15 ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนความสัมพันธ์ของค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยา หรือพูดง่ายๆก็คือให้เขียนค่า K นั่นเองนะคะ นักเรียนคงจำได้นะคะว่าหลักในการเขียนค่า K เนี่ยเราจะเอาเฉพาะแก๊สกับ aqueous นะคะที่เอามา aqueous ก็คือที่เป็นสารละลายนะคะ แต่ถ้าเป็นของแข็งกับของเหลวเราจะไม่เอาเราจะตัดทิ้งเนาะ ดังนั้นเราก็มาดูโจทย์เลยค่ะ วิธีการเขียนก็คือเราจะต้องตั้งค่า K นะคะก็เขียนไปเลย K เท่ากับ นะคะเขียน K เท่ากับไว้ก่อนเลย ทีนี้เราจะมาดูว่าตัวไหนบ้างที่เราจะไม่เอานะคะก็เช็คสถานะ แก๊ส เอาแก๊สเอาแก๊สแก๊สเอาหมดนะคะดังนั้นก็คือต้องเขียนหมดทั้ง4ตัว หลักการก็คือ ผลิตภัณฑ์อยู่ข้างบนนะคะผลิตภัณฑ์เราจะเขียนเอาไว้ข้างบน อยู่ข้างบนสารตั้งต้นอยู่ข้างล่างนะคะสารตั้งต้นอยู่ข้างล่างนี่คือหลักในการเขียน ค่า K นะคะผลิตภัณฑ์อยู่ข้างบนสารตั้งต้นอยู่ข้างล่าง ดังนั้นผลิตภัณฑ์ก็จะมีอยู่2ชนิดนะคะเราก็ตั้ง ใส่บานหน้าต่างเอาไว้ก็แสดงว่าตรงนี้มี2ตัวก็เขียนเอาไว้2อันเลยนะคะส่วนข้างล่าง นะคะ เวลาทำใช้ไม้บรรทัดขีดให้เรียบร้อยสารตั้งต้นก็มี2ตัวเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่นะคะผลิตภัณฑ์ก็จะมี SO2 Cl2 SO2 Cl2 ทีนี้ตัวเลขที่วางอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นเลขยกกำลังถูกไหมคะ ครูก็จะเปลี่ยนสีปากกานะคะ เพื่อให้มันชัดเจน SO2 Cl2 ตัวนี้ต้องยกกำลัง2นะคะต่อไปอีกตัวหนึ่งออกซิเจนนะคะดึงออกซิเจนมา ออกซิเจน นะคะความเข้มข้นของออกซิเจน ไม่มีเลขสัมประสิทธิ์จำนวนโมลข้างหน้าก็คือเป็นเลข1แล้วก็ไม่ต้องเขียนนะคะต่อไปเรามาดูฝั่งสารตั้งต้นเจอแล้ว SO3 ต้องยกกำลัง2นะคะเดี๋ยวครูเขียนทีเดียวเลยเนาะแล้วก็คลอรีน Cl2 ก็เอามาเขียนให้หมดนะคะก็คือความเข้มข้นของสาร2ตัวนี้คูณกัน เนาะ ทีนี้เช็คเลขชี้กำลังค่ะ SO3 ต้องยกกำลัง2นะคะเลขชี้กำลังต้องอยู่ข้างนอกบานหน้าต่าง คลอรีน Cl2 ต้องยกกำลัง2นะคะ จบแล้วง่ายไหมคะ มาดูอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้เราก็เช็คสถานะก่อนเหมือนเดิม แก๊ส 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 เอาหมดอีกแล้ว ดังนั้นเราก็ลงมือเลยค่ะ K ก็จะเท่ากับ นะผลิตภัณฑ์อยู่ข้างบนก็ SO2 นะคะ SO2 Cl2 วงเล็บปิด ไม่มีเลขยกกำลังนะคะ คูณกับ H2O ไม่มีเลขยกกำลังนะคะ เพราะเป็น 1 หมดเลยนะ เป็น 1 เป็น 1 นะต่อไป หารด้วย นะคะ ความเข้มข้นของสารตั้งต้นคูณกัน ก็จะมี SO3 นะคะ คูณกับความเข้มข้นของก๊าซไฮโดรเจนนะคะ ไม่มีเลขยกกำลังเหมือนกัน นะคะ สังเกตนะคะว่าเวลาเขียนสมการเนี่ยระหว่างสารแต่ละตัวเราใช้เครื่องหมายบวก นะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ามันเกิดจากอะไรรวมกัน แต่เวลาเขียนค่า K จะไม่มีเครื่องหมายบวกนะคะ เราจะต้องเอาความเข้มข้นของสารแต่ละตัวมาคูณกันเท่านั้น ต้องระวังตรงจุดนี้ให้ดีนะคะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 ครูขอผ่านเนาะ เพราะว่ามันก็จะคล้ายๆข้อ 1 ข้อ 2 เพราะเป็นแก๊สหมด ครูก็จะมาเลยมายกตัวอย่างนะคะ เรามาลองดูข้อ 6 ค่ะทุกคน ข้อ 6 ข้อ 6พอเรามาเจอโจทย์ข้อ 6 เราก็เช็คสถานะก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนเขียน เจอของแข็งไม่เอา เราก็ฆ่าทิ้งเลยค่ะ ของแข็ง ไม่เอาฆ่าทิ้ง ดังนั้นค่า K เหลืออะไรให้เราเขียนบ้าง นะคะ ค่า K ก็ K เท่ากับ ผลิตภัณฑ์อยู่ข้างบน เหลือตัวเดียวคือ CO2 นะคะ หารด้วยอะไร สารตั้งต้นของแข็งเราไม่เอาเราฆ่าทิ้งไปแล้ว ดังนั้นค่า K ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเดียว ก็แค่นี้เองนะคะ ต่อไปพอมาเจอข้อ 7ข้อ 7 นะคะ เดี๋ยวครูก็จะบอกไปให้แล้วเราก็ลงมือเขียนเองนะคะ ถ้าเขียนถูกหมดกดไลค์ เจอแคลเซียมคาร์บอเนตของแข็ง S ไม่เอาตัดทิ้ง Aqueous สารละลายเอานะคะ อันนี้แสดงว่ามันอยู่ในสภาพที่เป็นสารละลายเอา ของแข็งไม่เอา น้ำแก๊สเอา แก๊สเอานะคะ เราก็ตั้งค่า K เนาะ ข้อนี้แล้วครูก็จะพอแล้วนะคะ แล้วที่เหลือนักเรียนทำเองนะ K ก็จะเท่ากับอะไรคะ เอาผลิตภัณฑ์อยู่ข้างบนอีกแล้ว H2O นะคะคูณกับความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีเลขยกกำลังเลยนะคะไม่มีตัวเลขวางอยู่ข้างหน้า ทั้งหมดหารด้วยเหลือใครคะเหลือตัวนี้ตัวเดียว นะคะไฮโดรเจนฟลูออไรด์ SF มีเลขยกกำลังด้วยคือเลข2นะคะเลข2ก็อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้ว ที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะทำให้ครบทั้ง10ข้อเอ้ยมีกี่ข้อมี8ข้อแค่นั้นเองนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ